เล่นดีครับคุณผู้ชมครับ เล็กๆอย่างนี้นะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ THAIWORLDTOY Channel นะครับคุณผู้ชมครับเป็น Channel ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ RC นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินบังคับโดรนรถหรือเรือบังคับนะครับเฮลิคอปเตอร์นะฮะก็แน่นอนครับเจอกับ Channel ของ THAIWORLDTOY จะต้องมีสินค้าเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็เป็นสินค้าพิเศษที่จะแนะนำให้กับคุณผู้ชมเลยนะฮะตัวนี้ครับเป็นไมโครเฮลิคอปเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับแบรนด์ของเขานะครับเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยม แล้วก็มีประสบการณ์การผลิตมากว่า 30 ปีแฟนๆที่เล่นเครื่องบินบังคับเนี่ยจะรู้กันดีนะฮะในวงการการเล่นเครื่องบินบังคับที่เล่นกันมาแต่ช้านานเนี่ย eSky ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในผู้ผลิตสินค้า RC รายหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะวันนี้เป็น 150 V3 eSky นะฮะตัวนี้เป็นไมโครคอปเตอร์ครับตัวเล็กมากนะฮะตัวเล็กมากตัวนิดเดียวสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบเครื่องบินเล็กๆนะฮะเป็นไมโครเนี่ยแต่เปี่ยมล้นด้วยคุณภาพแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก ตัวนี้มีระบบ gyro นะครับ บินนิ่งมากนะฮะแล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยเรียกว่าทำงานได้ละเอียดยิบเลยทีเดียวนะทำงานไม่มีเสียงครางหรือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีที่สุดเลย เพราะว่าชิ้นงานของ eSky เนี่ยเขามีฝีมือในการทำเครื่องบินมานานแล้วนะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบของ 4 Channel นะครับ ก็สวยงามมากที่detail รูปแบบนะถึงแม้จะเป็นไมโครนะครับ ถึงแม้จะเป็นไมโครคอปเตอร์นะแต่ว่ารายละเอียดของการ ผลิตหรือการ ทำงานเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามนะฮะคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะสวยงามจริงๆกับ eSky นะครับ ใบพัดหลังนะฮะชิ้นส่วน detail ต่างๆ ก็ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะตัวนี้เรียกว่าบินดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบบินกับ eSky 150 V3 ตัวนี้ว่าจะบินนิ่งสมชื่อเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปชมการบินกันดีกว่า วิธีการ เล่นนะฮะก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะก็จะมีช็อกเก็ตเสียบอย่างนี้นะฮะเปิดแล้วก็จะมีไฟนะครับขึ้นที่บริเวณหัวของ เครื่องบินนะครับ นี่ฮะ ไฟแดงไฟเขียวขึ้นแล้วฮะเวลาเปิดนะฮะให้กดมาทางนี้นะฮะ ทีมตัวนี้กดไปทางขวานะครับ ขวาดันแล้วก็เปิดตัวรีโมทนะครับ เนี่ยครับเสียงตี๊ดนะฮะ ตัวนี้ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวรอไฟน้ำเงินหยุดนะครับ ก็พร้อมทำงานสำหรับการบินนะฮะปุ่มตรงนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่ม off ใบพัดนะครับ ตอนนี้เร่งเครื่องไม่ติดนะฮะเร่งใบพัดไม่ติด นะครับ ก็ต้องดันสีเขียวไปทางนี้นะ ฮะพร้อมแล้วฮะ ดันขึ้นเลยครับ โอ้นิ่งมากๆฮะนิ่งมากๆ นิ่งจริงครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็น eSky นะครับ 150 V3 นะครับโคตรนิ่งนะฮะขอบอกว่าคุณภาพนี่สุดยอดจริงๆครับกับ 150 V3 eSky นะครับสมกับที่เขาเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องบินบังคับนะครับ โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับเล็กๆอย่างนี้นะเขาบอกว่าบินในบ้านบินในร่มหรือ indoor ได้สบายนะฮะ ตัวนี้สามารถปรับโหมดได้ถึง2ระดับด้วยกันนะครับ นิ่งมากๆครับนิ่งมากๆ นี่ฮะโหคุณผู้ชมครับถึงเป็นไมโครนะฮะแต่ว่าสุดยอดเลยนะสุดยอดจริงๆนะ มีเรียกว่าทำงานได้ดีมากๆนะคุณผู้ชมครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับโหมดการบินได้ถึง2ระดับนะเป็น low กับ high นะครับ น่าเล่นนะฮะน่าเล่น Micro Copter นะฮะ150 V3 นะครับ สุดยอดจริงๆนะ โอ้เฟียวฟ้าวมากครับ เฟียวฟ้าวจริงครับคุณผู้ชมครับ เล็กๆอย่างนี้นะ เล่นดีครับคุณผู้ชมครับ เล็กๆอย่างนี้นะ เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับ โอ้จะบินไกลบินสูงก็ตามใจชอบเลยครับ เรื่องลมแรงนะไม่ต้องพูดถึงนะเล็กๆอย่างนี้สู้ลมสบายนะครับเดี๋ยวเราบินต่ำๆดีกว่านะครับเพื่อ ความสวยของการบินนะฮะบินต่ำๆดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะน่ารักดีนะฮะ
ให้อร่อยในวันนี้ ก็ขอเชิญครับ ขอเชิญเข้ามาซื้อหาเป็ดพะโล้สูตรอร่อยเจ้าแรก
นิ่งจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าเดิมของเราเอาไปรับประทาน ที่หน้าร้านรถของเรา
สุดยอดฮะสุดยอดจริงๆ
เจ้าเก่าเจ้าแรก
กับการบิน e-Sky นะครับคุณผู้ชมครับ น่ารักมากครับคุณผู้ชมครับเป็นไมโครคอปเตอร์ที่น่าเล่นที่สุดเลย น่ารักครับน่ารักมากๆ ใช้พื้นที่เล่นน้อยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะฮะไม่มีอันตรายกับผู้เล่นแล้วก็ ผู้ที่ ดูฮะ บินเป็นเลข8นะครับ ฝึกบินเป็นเลข8ได้นะครับ โอ้ยน่ารักครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับน่าเล่นมากกับไมโครคอปเตอร์นะครับ eSky 150 V3 ตัวนี้นะคุณผู้ชมเป็นไมโครคอปเตอร์ที่แบบทำงานได้ละเอียดมากนะครับแล้วก็การทำงานเรียกว่านุ่มมือนะฮะติดมือจริงๆนะฮะแล้วก็ ตอบสนองการบังคับดีนะฮะแบบ มันทำงานเนี่ยการทำงานของเครื่องเนี่ยแบบ มันจะละเอียดนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ร้อนนะฮะทำงานแบบคงทนนะฮะ นิ่งจริงๆนะฮะปล่อยมือบังคับได้นะครับ คุณผู้ชมที่อยากได้ไมโครคอปเตอร์ตัวนี้ครับติดต่อเข้ามานะราคาอยู่ที่ 4,300 รวมส่งโดยพิเศษนะครับไม่แพงนะคุณผู้ชมครับแฟนๆคอปเตอร์ของ eSky นะฮะต้องเข้าใจดีนะฮะว่าเทคโนโลยีดีๆอย่างนี้มีเฉพาะ eSky เท่านั้นนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จากกับคุณผู้ชมไปก่อนครับ 4,300 บาทถือว่าไม่แพงในระดับชิ้นงานของ eSky นะฮะครับก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาครับกับ นี่ฮะ ID Line แล้วก็เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพร้อมส่งให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเล่นกันเลยนะวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องจากกันไปกับ eSky นะฮะโอกาสหน้าจะมี รีวิวอะไรเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับวันนี้ จากกันไปก่อนครับสวัสดีครับ